ด่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักดินถล่ม สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะจากที่ร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงพัดนำความชื้นเข้าสู่ร่องมรสุมทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักกันอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานราชการหลายหน่วยเข้าจับตาและเตือนภัยทั้งจากกรมทรัพยากรธรณีรวมไปถึงกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ อีกทั้งยังมีการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งประกาศรายชื่อจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันพรุ่งนี้ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีรายละเอียดเป็นเช่นไรไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ กรมทรัพยากรธรณีวิทยาได้มีการแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักเกิน หนึ่งร้อย มิลลิเมตรทำให้ดินอุ้มน้ำไว้เป็นจำนวนมาก จึงได้ขอแจ้งเตือนไปยังบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน น่าน เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ชุมพร ระนอง และพังงา ให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเอาไว้ด้วย โดยในบริเวณภาคตะวันออกพื้นที่เฝ้าระวังได้แก่บริเวณจังหวัดระยองและตราด ส่วนภาคใต้ได้แก่บริเวณฝั่งรับลมมรสุมที่จังหวัดชุมพร ระนอง และพังงา ซึ่งจะมีฝนตกหนักมาอย่างต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำฝนมากและก็เสี่ยงภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มด้วย โดยในวันนี้มีฝนตกหนักที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนบนแนวเทือกเขาทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากพัดเอาก้อนหินขนาดใหญ่และเศษท่อนไม้จำนวนมากลงมาจากภูเขาโดยทำให้บ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องหกหลังคาเรือนได้รับความเสียหาย อีกทั้งยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บหกรายและมีผู้สูญหายอีกสองรายล่าสุดชาวบ้านและทหารยังเข้าช่วยกันกู้สถานการณ์และกำลังค้นหาผู้สูญหายทั้งสองคนอยู่นะคะ ขอบคุณภาพข่าวที่มาจากผู้จัดการออนไลน์และแนวหน้า อีกทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มีรายงานถึงอุทกภัยสองจังหวัดและเกิดวาตภัยอีกสี่จังหวัด ส่งผลทำให้บ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้องเสียหายได้แก่บริเวณจังหวัดขอนแก่นจันทบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงาและกระบี่โดยมีการเข้าให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วในขณะนี้ ซึ่งในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงมีประกาศรายชื่อถึงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากโดยในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิร้อยเอ็ดอำนาจเจริญและอุบลราชธานี ภาคกลางในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรัง ส่วนในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมา มหาสารคามร้อยเอ็ด อำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ร้อยเอ็ด และอำนาจเจริญ ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อีกทั้งคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร บริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเอาไว้ด้วย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ ส่วนลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่อง โดยอาจจะทำให้มีมวลน้ำสะสม และทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะ โดยในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนน่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ขอนแก่น หนองบัวลำพูร้อยเอ็ดยโสธรชัยภูมิอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์กาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส จากที่เราติดตามโมเดลสภาพอากาศรวมถึงพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาร่วมกันมา จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยมีหลายพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นขอให้ทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงล่วงหน้านะคะ อีกทั้งจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเช่นนี้ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ